สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น มา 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 มาฟังแนวข้อสอบ จะขอมอบให้ไว้ในวันนี้ นำไปอ่านเตรียมสอบไว้ให้ดีๆ คงต้องมีเกรดเทอมนี้สี่ลอยมา ขอต้อนรับเข้าสู่แนวข้อสอบปลายภาคเรียน วิชาชีววิทยา ห้า ผลการเรียนรู้เรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ข้อสอบข้อที่หนึ่งถึงข้อยี่สิบห้า ให้นักเรียนไปดูค่าปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในน้ำคืออะไร ค่าปริมาณออกซิเจนที่จุลินทรีย์ใช้ย่อยสารอินทรีย์ในน้ำคืออะไร ให้นักเรียนไปดูค่า บี โอ ดี ต้องนำไปไว้ที่อุณหภูมิเท่าใดและกี่วัน ค่า บี โอ ดี ไฟว์ เท่ากับศูนย์ หมายถึง ให้นักเรียนไปดูวิธีการบำบัดน้ำเสียวิธีต่างๆ เช่น วิธีทางกายภาพ วิธีการทางเคมี วิธีการทางชีววิทยา วิธีการทางสิ่งแวดล้อม เข้าสู่ทรัพยากรป่าไม้ ให้พวกเราไปดูพืช สัก ประดู่ ชิงชัน มะค่า และแดง จะพบในป่าประเภทใด ให้ไปดูประโยชน์ทางตรงของป่าไม้ คืออะไร กล่าวถึงทรัพยากรสัตว์ สัตว์ชนิดใดจัดเป็นสัตว์ป่าสงวน กล่าวถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน กล่าวถึงพื้นที่มรดกโลกในประเทศไทย ทรัพยากรดิน วิธีการในข้อใดจัดเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรดิน กล่าวถึงทรัพยากรทางอากาศ ที่มีผลต่อการเผาไหม้ของเครื่องยนต์เกิดสารประเภทใด ทรัพยากรธรรมชาติชนิดใดใช้แล้วไม่หมดสิ้น ผลการเรียนรู้ถัดไป เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการอนุรักษ์และการพัฒนาที่ยั่งยืน ข้อ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ให้นักเรียนไปดู ห้า คำสำคัญ ได้แก่ Reuse Recycle Reduce Repair และ Reject มีความหมายว่าอย่างไร ต่อไปผลการเรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศและประชากร ข้อสอบข้อที่ สามสิบเอ็ด ถึง หกสิบ ข้อใดกล่าวถึงประชากรได้อย่างถูกต้อง ให้นักเรียนไปดูการวัดขนาดประชากรใดที่ได้ผลถูกต้องตรงกับความเป็นจริงมากที่สุด ให้นักเรียนไปดูการประเมินขนาดประชากรโดยใช้ร่องรอย เช่น รอยเท้า มูลสัตว์ เสียงร้อง เหมาะกับการวัดขนาดประชากรของสิ่งมีชีวิตประเภทใด ให้นักเรียนไปดูประโยชน์ของการศึกษาประชากร มีประโยชน์ในด้านใดบ้าง ให้นักเรียนไปดูวิธีการสุ่มตัวอย่าง มีอะไรบ้าง และมีประโยชน์อย่างไร ให้นักเรียนไปดูการกระจายตัวของประชากร มีแนวโน้มกระจายตัวในทิศทางใด ให้นักเรียนไปดูความสัมพันธ์ระหว่าง Carrying Capacity กับการตอบสนองทางสิ่งแวดล้อมในประชากรที่มีความหนาแน่นสูง เกิดอะไรขึ้น ให้นักเรียนไปดูประชากรที่มีอัตราการเติบโตของประชากรสูงมักเกิดปัญหาอะไรขึ้น ให้นักเรียนไปศึกษาการคำนวณหาความหนาแน่นประชากรอย่างหยาบ และความหนาแน่นของประชากรเชิงนิเวศ ให้นักเรียนไปดูรูปแบบการแพร่กระจายของประชากร ให้นักเรียนไปดูพีระมิดโครงสร้างอายุของประชากร ฐานกว้าง ให้นักเรียนไปดูพีระมิดโครงสร้างอายุประชากรรูปดอกบัวตูม และรูประฆังคว่ำ ขอให้ทุกคนโชคดี ได้ฟังแล้วแนวข้อสอบในวันนี้ คงจะมีเท่านี้ให้ไว้หนอ ส่วนที่เหลือคงต้องได้แต่รอ วอนหลวงพ่อเดาถูกได้คงดีเอ่ย ขอให้การสอบเป็นไปด้วยความถูกต้อง และขอให้ทุกคนโชคดี